โอ สังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
เจริญมาสู่ประเทศชาติ และประชาชนอย่างไพศาล โดยเฉพาะ พระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาการศึกษาของประเทศไทย ซึ่งพระองค์สนพระราชหฤทัยเป็นพิเศษ ส่งผลให้การพัฒนาการศึกษาของชาติ มีความเจริญก้าวหน้าแผ่ขยายครอบคลุมทั้งในเมืองและชนบทอย่างทั่วถึงการตระหนักถึงความสำคัญของครู จึงมีนโยบายปฏิรูปครู เพื่อยกฐานะครูให้เป็นวิชาชีพชั้นสูงอย่างแท้จริง ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าครูทุกคนจะได้ตระหนักถึงความสำคัญของวิชาชีพครู และร่วมมือปฏิรูประบบการศึกษาของชาติโดยเริ่มต้นที่การพัฒนา บทบาทของครู ให้เป็นบุคลากรที่มี
การได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยเร่งรัดคุณภาพการศึกษาในหลายด้าน อาทิ การปฏิรูปหลักสูตรการศึกษาทุกระดับ ให้รองรับกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และทัดเทียมกับมาตรฐานสากล ให้ผลฤทธิ์ของหลักสูตรสามารถบูรณาการเชื่อมโยงกับความสามารถในการประกอบอาชีพเมื่อจบการศึกษาในทุกระดับ
จาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครู ข้อสอง ข้าจะตั้งใจฝึกสอนศิษย์ ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ ข้อสาม ข้าจะรักษาชื่อเสียงของคณะครู และบำเพ็ญให้เป็นประโยชน์แก่สังคม
ก็ขอบคุณครับ ครูภาษาสี่ ลำดับต่อไปก็ เรียนเชิญท่าน
ฟังหนึ่งผลงานเพลงนะคะเดี๋ยวเราก็มาจับรางวัลกันต่อนะคะช้าๆกันก่อนแล้วกันเนาะ เร็วเหรอคะเร็วอยู่แล้วค่ะนักร้องชอบเร็วอยู่แล้วค่ะ อ่าช้าๆอีกหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะคะเดี๋ยวทีนี้เราจัด อ่าเพลงช้า
มาทำไมให้อายบ้านนาหลนนวลน้อง ไม่ต้องกลับมา วันจะไปไม่ลา นี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งนางตาร่วงมันเจ็บในสวงห่วงหรือเปล่า เที่ยวผ่านไทย ไปเมื่อเดือนเก้า เก้ากลับมาทำไม
ก็ได้เพราะว่าแพ้ก็อาเพราะกันมาหักเขาอย่าเขาพี่ต่ออย่าต่อไป ก็ว่าใจแม่ดีอยู่แต่ก็มีภาระใจอยากจะไปอาเชิญไปได้เลย เจ็บกันยังแต่นั้น ใจใจ นับจะมีกี่กี่ไม่อยากมาเปิดเผย แอบอยู่บนฉันพอมาทำโมโหกันใช่ไหมมีปัญหาก็มาประจ
ครั้ง ให้เหรอคะ ก็อยากบอกเธออย่างนี้